กลับเข้าสู่เริ่ดหรูคู่เว่อร์ของเรานะคะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเราจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้จากอัญมณี
ครับผม
ว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรที่จะนำเสนอคุณผู้ชมบ้างถ้าเข้ามาแล้วเราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นนะคะ
อืม ครับ
ย้ำกันอีกครั้งดีไหม คุณคุณาคมว่าเราอยู่ที่ไหน
<laughs> เราอยู่กันที่ SIAM GEMS HERITAGE ครับ
เข้ามาถึงปุ๊บจุดแรกที่จะเห็นนี่เลย ความอลังการของประติมากรรมช้างพ่อลูก
พ่อลูกนี่จะบอกว่าไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นช้างธรรมดานะจ๊ะเขา
จ้ะ
ห่อหุ้มไปด้วยทองคำ 99.99% ทั้งตัว
มีหน้าช่างทองอารามอะไรเช่นนี้
ถูกต้อง
นอกจากจุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเข้าไปในเนี่ยก็จะมีหลายๆโซนที่จัดแสดงงานผลงานความรู้นะรวมไปถึงพิพิธภัณฑ์นะคะของมีค่าต่างๆที่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกัน
หลายๆโซน ครับ
มณีนิรันดร์
The Eternity of James
เขาบอกว่าเครื่องประดับเนี่ยสิ่งของล้ำค่าแม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดความล้ำค่า
ครับ ไปนานเพียงใด ก็ไม่เคยเสื่อมคลาย
เสื่อมคลาย มาดูกันดีกว่าเขาบอกเครื่องประดับชิ้นแรกของมวลมนุษยชาติเลยนะเธอ
ฉันว่า อันนี้เปรียบเสมือนเธอนะเป็นพวกแบบโบราณวัตถุ
อาจจะมีค่านะต้องอยู่ในมิวเซียม ดูสิเครื่องประดับลูกปัดของไทยนี่เป็นของบ้านเราด้วยนะ
นี่มาถึงในช่วงยุคสำริดและสำริดคืออะไรสำริดก็คือเครื่องประดับที่ทำจากโลหะนั่นเอง
นี่
ชิ้นแรก
อันนี้ดูมีวิวัฒนาการเห็นชัดเจนนะ
เริ่มมีการประดิษฐ์เป็นโลหะขึ้นมาละอันนี้เป็นยุคทองแล้วเธอเขาเริ่มขุดเจอทองแล้วเห็นไหมเอาทองไปทำเป็นเครื่องประดับ
มีทองแล้วก็มีเรื่องของความเชื่อนะมีเรื่องของแหวนต่างๆ
ต่อไป
มณีประกาย
The reflection
การเจียระไนเป็นงานศิลปะชั้นสูงแขนงหนึ่งเลยทีเดียวนะคะต้องใช้ทั้งความชำนาญประณีตละเอียดอ่อนตู้นี้
ครับ โอ้ยเขาบอกไฮไลท์มาก
ที่สุด
ที่สุดเพราะว่าเป็นตู้ที่แสดงถึงตระกูลของเบริลนะฮะ
ค่ะ
เบริลนี่มีอะไรบ้างอะเขาบอกว่ามี emerald นั่นก็คือมรกตนะฮะสีเขียวมี aquamarine สีฟ้ามี
มรกตค่ะ
heliodor ก็คือสีเหลืองแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เขาบอกว่าหายากมากยิ่งกว่ามรกตอีกนะคะมรกตสีเขียวแต่ว่าอันนี้เบริลสีแดงหรือเขาเรียกว่า
ค่ะ ยากมาก
big bite นั่นเองซึ่งหายากมากที่สุดในโลก
ยากมาก
ห้องนี้นะครับเป็นห้องแสดงที่ว่ามณีมงคล
เพราะเป็นสื่อรับพลังจากดวงดาวในจักรวาล
แสดงถึงในเรื่องของประวัติของการความเชื่อในเรื่องของมณีนพเก้า
และส่งอิทธิพลต่อชีวิต
นี่
นั่นเอง ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ห้องปัทมราณีครับซึ่งเป็นห้องที่โชว์ผลงานที่แบบ
นะ สุดยอด
masterpiece จริงๆ
นี่เลย Siam Gems Tiara
เจมส์ทีร่าโอ้ยนี่ไงที่เขาบอกว่าเป็น 21.9 กะรัตนะทับทิมสยาม
นี่ เธอเห็นไหมว่าแบบ
เห็นว่า
เป็นทับทิมที่มีความเป็นแม่มากๆ
แล้วดูเพชรดีเพชรก็งามเพชรแบบว่าเม็ดใหญ่นะที่แบบลายล้อมอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าเล็กๆนะ
สุดยอดจริงๆอ่ะ
และไม่แค่นั้นนะเขาก็จะให้เห็นถึงช่างฝีมือคนไทยนะที่เขาจะ
นี่ด้านหลังนะ
ผลิตเครื่องประดับให้เราได้เห็น
ขั้นตอนการผลิตต่างๆซึ่งก็ยังทำงานอยู่จริงๆนี่ไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะนี่เป็นมนุษย์จริงๆนะคะเจียจริงทำจริงนะคะแล้วก็ยังมีผลงาน
ใช่ จริง ครับ
ให้เราเนี่ยสามารถ ชื่นชม ห้องมณีวิทยา
ครับผม
ต้องบอกว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่จะทำให้คนที่อยากเรียนรู้ขั้นตอนการทำเครื่องประดับต่างๆเนี่ยว่ามันมีกี่ขั้นตอน
เพราะว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยนะเขาก็มีการผลิตเครื่องประดับมาในเพื่อที่จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละยุค
นี่เลย วันนี้เราก็พูดถึงเธอคนนี้
นี่เธอพุ่งตรงไปที่มาดอนน่า
โด่งดังไปทั่วโลกเกิดแฟชั่นการแต่งกายแบบพัง เครื่องประดับที่ใช้ก็เป็นสร้อยคอไม้กางเขน
ครับ
ยังอินอยู่จนถึงทุกวันนี้เหมือนกันนะอันนั้นก็คือทำให้เราเห็นว่าแต่ละช่วงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ถูกต้อง 80 ครับ Choose bracelet style
อ๋ออ่ะชูสิ
เอาอะไร
อันนี้อ่ะ oops อ๋อ
ได้ละ
gold silver เอา gold ฉันชอบ
platinum อาโก next เอาเพชรอะไร
อ๋อ เอาเหลี่ยม อ๋ออย่างนี้เอาใหม่ก็ได้ไหมอ๋อก็ได้ด้วย
เลือก
อ่ะกลมดีกว่า เอารูบี้โอ้เป็นอย่างนี้อ๋อสนุกนะ
บิโก สวย เฮ้ยแต่สีสวยเนาะคือสีตัดกับสีทองแล้วสวย
สวย
ของเธอเชยเพราะว่าจืดเป็นเพชร กับทอง
อ่ะตาเธอบ้าง
อาตาฉันบ้าง ฉันเลือก
เร็วๆสิอย่าคิดนาน
แห วนเลือกอะไรดีตึ้ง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 อ่ะฉันเอานี้ Gold หรือ Silver
หมดเวลาแล้ว
Platinum เลือก Sapphire อุ้ยสวย สีเทากับสีฟ้าเห็นไหมมันสวย
อ๋อ
เย้
Graduation
พิพิธภัณฑ์และศูนย์การเรียนรู้อัญมณีไทย SIAM GEMS HERITAGE นะคะ มีความตั้งใจสร้างขึ้นเพื่ออยากให้เป็นแหล่งเรียนรู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับบุคคลทั่วไป แล้วก็กลุ่มนิสิตนักศึกษานะคะ ที่มีความสนใจในด้านเครื่องประดับและอัญมณีค่ะ สามารถหาความรู้ได้นะคะ ตั้งแต่ห้องจัดแสดงห้องแรกจนถึงห้องจัดแสดงห้องที่ 5 ของเราเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็เชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์และศูนย์การเรียนรู้อัญมณีไทย SIAM GEMS HERITAGE ของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ